สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน น้ำฝน กุลณัฐกอดคอลูกร้องไห้กลัวอยู่ไม่ถึงลูกโต นักแสดงผู้จัดละครคนเก่งน้ำฝน กุลณัฐที่วันนี้ขอควงลูกสาวคนสวยน้องทาเรียมาเปิดใจครั้งแรกวินาทีพบโรคร้ายเครียดหนักถึงขั้นร้องไห้กอดลูกเขียนพินัยกรรมไว้เรียบร้อยแล้วถามว่าช่วงนั้นมีเรื่องเครียดอีกฝนไปตรวจร่างกายแล้วไปเจอที่หน้าอกเจ้าตัวกล่าวว่าใช่ timing มันเป็นประมาณว่าหลังจากกลับมาจากอเมริกาเราไปตรวจร่างกายเพราะไม่ได้ตรวจมา2 ปีแล้วเนื่องจากว่าทำลูกอยู่ก็เลยไม่ได้ตรวจเลยพอตรวจเห็นหน้าหมอปุ๊บเราก็รู้สึกเลยว่าถ้าไม่ดีพอตรวจเสร็จมันก็ต้องไปฟังผลถามว่าเห็นว่าเข้าไปกอดลูกร้องไห้เจ้าตัวกล่าวว่ากอดลูกแล้วน้ำตาไหลกลัวมากไม่อยากเป็นเพื่อนก็บอกว่าเป็นมันหายรู้ว่าหายก็ไม่อยากเป็นแล้วมันก็เครียดบวกกับว่าจะเจอหมอก็อีก4 วันพอเจอหมอหมอก็บอกว่าโอกาสจะเป็นมัน 20-30 ก็ยังดูเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่เยอะถามว่าปีหน้าทาเรีย5 ขวบต้องย้ายไปอยู่อเมริกาแล้วเจ้าตัวกล่าวว่าไม่ใช่ปีหน้าปีนี้เชื่อไหมว่าสามีถามบ่อยมากสรุปแล้วเราคุยกันว่าทาเรีย5 ขวบแล้วเราจะย้ายแล้วยังไงเราก็เงียบฉันว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะอยู่ดีๆมาคุยแล้วมาแพ็คของไปมันคงมีอะไรที่ต้องจัดการเยอะแล้วความน้อยฉันจะไปอยู่อเมริการอดเหรอไม่น่ารอดหาหมอก็ไม่ได้คือมาได้แหละแต่มันต้องสตรองมากแล้วอยู่นั่นเพื่อนก็ไม่มีให้น้อยด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ